สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี แปดร้อยสามสิบสี่ สวัสดีค่ะ ขอรบกวนสอบถามหน่อยค่ะ กรณีอายุ ห้าสิบแปด ปี ทำงานบริษัทเอกชน บริษัทเกษียณอายุ หกสิบ ใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม อยู่ ถ้าลาออกจากที่เก่า สามสิบ กันยายน แล้วเข้าทำงานบริษัทใหม่แบบต่อเนื่องเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม แบบนี้บริษัทใหม่สามารถส่งประกันสังคมให้เป็นมาตรา สามสิบสาม ต่อเนื่องจากเดิมได้ไหมคะ คือการที่จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือไม่นั้น ดูที่อายุณวันที่คุณเริ่มงานนะครับ ซึ่งตามพรบประกันสังคมเนี่ยก็คือ ไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ดังนั้นคุณลาออกตอนอายุ ห้าสิบแปด นะครับ อายุเกษียณของบริษัทเนี่ยคือ หกสิบ แต่คุณไม่ได้อยู่จนเกษียณคุณลาออกก่อนนะครับ ออก สามสิบ กันยายน ก็แสดงว่าตอนที่ออกอายุยังไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ เมื่อไปเข้าทำงานที่ไหนก็ตามครับ ที่คุณมีสถานะเป็นลูกจ้าง นายจ้างก็ต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม คราวนี้ถ้าถามว่ามันต่อเนื่องจากเดิมไหม ก็ต้องบอกว่าต่อเนื่องจากเดิม เพราะว่าคุณเพิ่งออกเมื่อวานแล้วเข้าวันนี้นะครับ มันห่างกัน แค่ข้ามคืนเองนะครับ ดังนั้นสถิติต่างๆเนี่ยมันต่อเนื่องกันทั้งหมดนะครับ คือการที่สถิติบางอย่างจะไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการเว้นอยู่ อย่างเช่น กรณีเจ็บป่วยเนี่ย ถ้าคุณเว้นไปนานในระยะเวลา สิบห้า เดือนโดยไม่มีการนำส่งเงินสมทบเนี่ยก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ แบบนี้คือไม่ต่อเนื่องนะครับ แต่การที่ออกปุ๊บเข้าปั๊บ สถิติทุกอย่างต่อเนื่องนะครับ และยิ่งเป็นกรณีชราภาพ อันนี้ไม่ต้องกังวล จะเว้นห่างแค่ไหนมันก็ต่อเนื่องจากเดิมอยู่ดีนะครับ ดังนั้นครับ ออกตอนอายุ ห้าสิบแปด เข้างานที่ใหม่ในขณะที่อายุยังไม่ถึง หกสิบ ปี ก็ต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ แล้วก็สถิติทุกอย่าง ก็จะต่อเนื่องกันไป ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ